ถ้างั้นก็มาเริ่มต้นกันได้เลยนะคะ โมยจัง
เปลี่ยนไปมากเลยนะ นิโกะ การช่วยให้เธอได้เรียนม.ปลายที่สงบสุขก็คือหน้าที่ของอสูรรับใช้อย่างฉัน
เช้าวันแรกที่พวกเราได้อยู่ด้วยกัน เขินยังไงก็ไม่รู้นะ
ก็ไม่ได้เขินอะไรนะ
บิ๊กบูม กลายเป็นโอ้ยโกนไปแล้วอภิมหาเบาโมอิจังตัวเบาหวิวแล้ว
ถ้าทำตามที่ฉันบอกรับรองว่าเธอจะสบายหรือสะดือโปรแน่ๆ
เขย่าแฟชั่นเกินเดือดนี่มันสไตล์คุณหนูกระยาจกชัดๆเวทมนต์แบ่งร่าง
กลายเป็นสองคนแล้ว
เวทมนต์นี่สะดวกดีนะ
ไม่ต้องมอง
เวทมนต์ของนิโกะมีประโยชน์มากเลยนะ จะเป็นรองก็แค่ถุงซิปล็อกแค่นิดเดียวเองไงจ๊ะความรู้สึกที่ถูกช่วยด้วยเวทมนต์น่ะ
振りかけるハッピーなイメージで振り回すファンシーな
นิโกะอยากเป็นแม่มดที่สง่างามและช่วยเหลือผู้คนได้
ถ้าเธอตั้งเป้าที่จะเป็นแม่มดที่สง่างามฉันก็จะช่วยให้เธอได้เป็นเอง
ฉันมาที่นี่ก็เพื่อปกป้องนิโกะเหมือนกัน
พูดลมงั้นเหรอ
ฉันจะทำให้นายเป็นอสูรรับใช้ของฉันให้ได้เลย
ฉันคงแปลกจริงไม่จ้อจี้
เลิศเลยค่ะ
มีคำพยากรณ์ว่าภายใน1 ปีนี้จะเกิดภัยร้ายกับนิโกะจังขึ้นมาด้วย
นิโกะ
隣で笑っていたいのよ
Witch Watch ยังไหวอยู่หรือเปล่านิโกะพลังเวทน่ะ
แค่กินถั่วแดงกวนก็ฟื้นพลังได้แล้ว
อย่างนั้นเหรอ